ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น
เลขมาสี่ตัวยี่สิบ
เอาพวกเราเอาขนมมาจ้ะเอาขนมมากินหน่อยจ้ะลูกจ๋า
ฮะ
หาขนมอะไรเนี่ย
อุ้ย อะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนกินลองกินดู
อะไร ทำไมเปิดรายการด้วยกินขนมเลยเหรอ
ที่บ้านเรียกว่าอะไรคะ
อืมน่าเกลียดไปเปล่าข้าวต้มสิจ๊ะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยคุณแม่ขนมแต่
ลองกิน
ขนม
หัววันนั้นนึกไอ้แต่
อ่
ไม่ใช่ว่าจะมาเลี้ยง
ขนม
าอ่าอ่าพอกินเสร็จพวกเราลองเห็นรูปลักษณะแบบนี้คิดว่าขนมแบบนี้คนแบบไหนที่ทำ
ขนมฟรีนะ
คนแก่
อืม
นุ่งโจงกระเบนอ่ะ
ประมาณประมาณประมาณแม่หนูอะ
เพราะว่ายายหนูว่าชอบทำ
อ่ะหลายคนคิดแบบนั้นคุณผู้ชมค่ะขนมที่เรากินวันนี้คนทำคือลุงคนหนึ่งอ่ะลุงคนหนึ่งที่มากับลูกชายขายพร้อมกับลูกชายลูกชายเป็นเด็กพิเศษ
หนูถือให้หนูถือให้ไหมคะ
อืม
ซึ่งต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
แต่ลุงก็คืออดีตคือนักเลง
อืม
แต่วันนี้ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วไปไหนไปกันกับลูก
อยากเห็นหน้าคนทำอ่ะ
เห็นหน้าเลยอ่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นขอต้อนรับน้องแกะและลุงเนกค่ะ
อร่อยด้วย
Yeah
มานี่ลูกมานี่มานี่
ตายแล้วลูก
โอ้
โอ้ยเอาหนูหนู
โอ้โอ้
แกนั่งแกนั่งเอาหนูนั่ง
แกะนั่ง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 เอ
อ่ะแกนั่งเลยลูกแกอ่ะนั่งมานั่งไปลูก
ออ่ะสวัสดีทุกคนครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับขนมนี่ลุงทำเอง
อืม
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าทำวันเว้นวัน
ใช่ครับ
ลุงทำกี่คน
คนเดียวเนี่ยแหละ
ฮะ
เหรอ ไม่มีใครช่วยเลยเหรอลุง
ไม่มีครับ
เอาแล้วลูกมีกี่คนคะ
ลูกลูกมีสองคน
แล้วภรรยาล่ะคะลุงคะ
ตายไปนานแล้วครับ
แกอายุเท่าไหร่
แก แกสามสิบห้า
ก่อนได้ข่าวว่าลุงเป็นเป็นนักเลงเหรอลุงเหรอ
ใช่ครับ
นักเลงแบบไหนลุง
ก็ปล่อยเงินกู้อะเก็บเงินกู้คุมโต๊ะเงินกู้ ก็มาเลิกได้ตอนที่แม่ผมตายแล้วก็ภรรยาทิ้งไปแล้ว
อืม
ลูกผมยังเล็กอยู่เลยไอ้นี่ยังเพิ่ง
ก็คือมีน้องแกะนี่ใช่ไหมฮะ
มีแล้วก็มีน้องมันอีกคนหนึ่ง
ว่าชีวิตพลิกผันจาก
ใช่ใช่
จากการเป็นนักเลง
ใช่ผมก็เลยต้องกลับมา
เปลี่ยนมาเป็นพ่อค้า
พ่อค้า
ตอนมาขายของรับขนมมาขายใหม่ๆอายไหม
ไม่อายครับ
ไม่อายใช่ไหม
ผมสู้ครับไม่อายถ้าอายมันก็ คือเขาบอกว่าใช่
อายก็อดเนาะ
อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนามันมาไม่ถึง
อุ้ยเป็นสโลแกนรายการเราพอดี
จริงๆแล้วเนี่ยในโซเชียลจะรู้จักกับลุงเนกกับน้องแกะเป็นอย่างดีเพราะว่าโซเชียลเขาจะติดตามของทั้งสองท่านวันนี้ไปขายตรงไหนอะไรเงี้ยเขาจะตาม
อืม
ใช่
เห็นกันแต่พวกเราเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะมารู้จักกันทั้งสองคนน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ
นั่นน่ะสิ
วันนี้เรามี วี ที อาร์ ว่าสองพ่อลูกเนี่ยเขาไปขายที่ไหนยังไงบ้างมาฝาก
มีให้ดูมีให้ดู
ครับ
มาฝากด้วยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงซื้ออ่าข้าวต้มมัดลุงอะคะ ก็คือเห็นแล้วน่าสงสารก็เลย ช่วยอุดหนุน ช่วยช่วยอุดหนุนใช่ไหมคะทำไมถึงอุดหนุนคุณลุงเนกอะคะ
เพราะว่าเห็นแกนั่งขายแล้วเคยทานมันอร่อย
อืม
ก็เลยมาซื้อ
อุดหนุนบ่อยไหมคะ
ก็ถ้านานๆจะเจอแกสักทีเนี่ยเพิ่งจะเจอแกเนี่ยนานแล้ว
แล้วรสชาติเป็นยังไงอะคะ
อร่อยค่ะหวานมันค่ะ
ทุกวันนี้ต้องดูแลเขายังไงคะลุงเนก
ก็มันขึ้นอยู่กับยา
ยังกินยาอยู่
ต้องทุกวันนี้เขากินยาทุกเวลาทุกมันจะกินตอนเช้ากินยาสองเม็ดยาตอนนั้นคือแก้กระสับกระส่าย
อืม
ตอนนอนกินหกเม็ดคือทำให้หลับเลย
อืม
แต่เมื่อ
มันกินยาทุ่มหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงสิบนาทีมันต้องหาที่นอนเลยนะ ล่วงไปทันทีแล้วยามันแรง
แต่เมื่อกี้เห็นเขาช่วยคุณพ่อได้ด้วยเนาะ
ยา
อืม
ช่วยส่ง
มันแรง
เขาช่วยอะไรลุงเนกได้บ้าง
ของเก็บตังค์เมื่อกี้
ก็ ถ้าไปขายขนมก็ต้องให้มันส่งเองรับเงินเองไม่งั้นมันไม่ยอม
อ๋อ
มันจะกรี๊ดถ้ามันกรี๊ดมาแล้วผมอายเขาแค่นั้นน่ะ
ก็เขาอยากช่วยอ่ะ
มันจะพ่อทำอะไรมันอยากมีส่วนร่วมด้วย
ดีนะเขาขยันนะ
อยากมีส่วนร่วมด้วย
นี่ถ้าเขาสมบูรณ์เขาต้องช่วยลุงแกะได้เยอะมากเลยอะเอ้ย
อืม
คุณแม่
ลุงลุงเนกได้เยอะมากเลยอะ
ใช่ครับ
ขายอันเท่าไหร่คะ
แกะเท่าไหร่
<laughs> พุ่งไปแล้ว
หาถุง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 
อ่ารับทราบ
นี่เอาถุงนี่เอาถุงนี่เอาถุงนี่
เนี่ยเดียวกัน
เรื่อง
เอาเขาไม่ถามแล้วเหรอคะว่ากี่อัน
เขารู้ไหม
มีเคยเคยซื้อยี่สิบบาท
เออ
มันใส่ไปครึ่งถุง ไอ้คนซื้อ
พอแล้วลูก
ต้องกลับเอาเงินมาให้ทีหลังอ่ะ
โอ้คว้า
เอา
เออ
ตังเลย
คว้าเงินก่อน คุณแม่เขาคว้าเงิน
ว่าตังค์
ขอบคุณเขายัง
ก่อน
คว้าตังเลย
แต่ตรงนี้มัน
เออเออ
นี่เก่งตรงไหนรู้ป่ะตรงนี้มันแหว่งเขาก็จับมาโปะให้มันเต็ม
จับมาโปะอ่ะแล้วส่งให้พ่อ
ส่งให้พ่อแล้วส่งให้พ่อเหรอลุงเนี่ยเห
ส่งให้
ใช่ใช่
รอ
พ่อ
ใช่
อ่าอ่าแกนั่งเลย
แต่เขาต้องเป็นคนขาย
และเขาน่ารักตรงไหนรู้เขาต้องยกมือไหว้ตลอดเลยนะลุงนะ
อ๋อลุงเนกสอนดี้
โอ
เอาอย่าจับอย่าจับ
อ่ะจะจะขายอีกแล้ว
คุณแม่
bobby เอาตังค์มา
คุณแม่ไปหยิบของเขาเขาก็นึกว่าจะซื้อสิ
bobby เอาเอาตังค์แบงค์ร้อยมาเออเอามา
เออ
เออ
อย่าไปหยิบของเขานะ
อ่าไม่รู้นะพอใครจับขนมปุ๊บเขาลุกเลุยนะ
คุณแม่ คุณแม่ค ณแม่ล็อกล็อก
เออ
แกห้ามจับนะ
อันนี้มันแหว่งอ่ะอันนี้เอาไม่ได้เห
ไม่ได้
เดี๋ยวขายอีก
รอ
ให้พ่อเขา
เดี๋ยวมันก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับ
ขายอีก
ลุงลุงเนกขายอันเท่าไหร่
ห้าอันยี่สิบอันละสี่บาท
อันละสี่บาททำไมไม่ขายอันละห้าบาทล่ะลุง
อันหนึ่งสี่บาท
มันขายไม่ได้ละห้าบาท
ทำไมอ่ะ
คือห้าอันยี่สิบเนี่ย เคยขายได้ห้าอันยี่สิบ
อืม
แล้วไปบอกอันละห้าบาทคนซื้อฮะ
อืม
อย่างเงี้ย ทำไมมันไม่เหมือนเดิมเหรอก็จะต้องถามอีกว่า
อื
อะไรมันมันแพงขึ้นล่ะ
ม
อืม
อะไรมันแพงแล้วก็นั่งตอบไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมอืมอืม
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยง่ายกว่าแล้วมันก็ไม่เอาเปรียบลูกค้ามากไง
มีขายส่งไหมมีขายส่ง
อ๋อเรารู้สึก
ขายส่ง
ถ้าขายส่ง ผมทำส่งไม่ได้ไม่ไหว
ยอด
ให้แกะช่วยห่อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอกจาก
ขายของอย่างเดียวรับเงิน
ขายแล้วก็ถ้าถ้าอยู่ที่บ้านก็ เก็บชามออกข้างนอก
อืม
อีกห้านาทีเก็บชามเข้า อีกห้านาทีเก็บชามออกอีกแล้วอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เอามาไอ้อุ้ย
อ้าวอ้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขายอะไรกันเนี่ยขายอะไรเนี่ยอ้าวขายอะไรอ่ะ
ข้าวต้มผัดครับ อ่ามาแจ็คขาย
เอ้าคุยกันอยู่ดีๆพี่นีโน่มาจ้า พอมาถึงก็มาจับขนมเลยคราวนี้ท่าทางต้องซื้อขนมจากพ่อค้าแกะซะแล้วล่ะค่ะช่วงหน้าเรามาดูลีลาการขายขนมของน้องแกะกันต่อนะคะแล้วกลับมาพบกับความรักของลุงเนกคุณพ่อที่สู้เพื่อลูกชายซึ่งเป็นออทิสติกมานานถึงสามสิบห้าปีเดี๋ยวกลับมาทำมาหากินกันต่อค่ะ
ช่วงเดินสาย ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
เรามาเดินสายกับครีมกันแดดโจลิน่าพลัสค่ะ
ใช่แม่
และเราอยู่ที่จังหวัดหนองคายเวลาเรามาเนี่ยเราก็จะเลาะเลาะเลาะไปไหว้พระหยุดตรงไหนก็ไปกราบตรงนั้นและที่สำคัญพลาดไม่ได้
เจดีย์กลางน้ำ
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระธาตุล่าหนอง ข้างล่างคือองค์จริงนะคะอันนี้เป็นองค์จำลอง มาฝากชีวิตตัวเองไว้เป็นลูกของพญานาคเป็นลูกหลานของชาวหนองคาย
เหมือน เราเป็นคนหนองคายเลยทันทีเลยนะ
ใช่ไงจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้พระธาตุขึ้นมาให้เราเห็นค่อนข้างชัด
น้ำน้อยแต่แดดเยอะ
อืมเรื่องแดดเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่ไหนสำหรับเรา
แม่ม
เวลาจะไปอะค่ะเขาจะมีเรือเราก็จะเช่าเหมาลำไปแล้วก็ไปไหว้
อ่า
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะพระธาตุสวยงามเหลือเกิน
ชอบมากเลยแม่
แดดก็สวยด้วยตอนนี้เราไม่กังวลใจเพราะว่าเรามีครีมกันแดดโจลิน่าพลัสไปไหนไปกันและที่สำคัญสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเนื้อครีมเขาบางเบามากไม่อุดตันคุมมันกันเหงื่อ
ผู้ชายใช้ได้ด้วยแม่ม
ใช่
ผมชอบเพราะว่าน่าจะไม่วอกมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 
คุณผู้ชมอยากรู้เพิ่มเติมก็
Search Google หรือ Facebook ครีมกันแดดโจลีน่า Plus
หนึ่งหลอดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อในรายการตอนนี้นะแอดโจลิน่าพลัสตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะสองหลอดราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้
บาทเลขสวย
แบบนี้เลยแม่
เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะแค่นี้เนี่ยเราก็เที่ยวได้อย่างมั่นใจถ้าคุณผู้ชมต้องการครีมกันแดดโจลิน่าพลัสสั่งตอนนี้เลยค่ะ
ทำมาหากินกันต่อวันนี้เราเชิญลุงเนกและน้องแกะพ่อค้าข้าวต้มผัดสองพ่อลูกที่จูงมือกันไปค้าขายด้วยกันทุกที่แม้ว่าลูกชายจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นเด็กพิเศษแต่สำหรับคนเป็นพ่อแล้วลูกก็คือลูกและแกะก็เป็นคนน่ารักมือไม้อ่อนเหมาะกับงานค้าขายมากไปดูกันว่าพี่นีโน่จะเหมาข้าวต้มผัดไปกี่บาท
สวัสดีครับสวัสดีขายอะไรกันเนี่ยขายอะไรเนี่ยอ้าวขายอะไรอ่ะ
ขายมาจับก็จะขายอย่างเดียวเลย
อันนี้เขาบอกเอาเงินมา
อ่าอ่าอ่าเอาร้อยหนึ่ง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 เอาร้อยหนึ่งนี่นะร้อยหนึ่งนะ
เขาไม่เห็น
ร้อยหนึ่งนะแกนะ
เพิ่งให้เขาหยิบก่อนเขาเสร็จเป็นเรื่องเรื่องเสร็จเป็นเรื่องเรื่อง
เอาละ
พอแล้วพี่บอกพอแล้วพี่
ไม่ได้กินเละแล้ว
อะไรฮะร้อยหนึ่งเลยเหรอเอาให้ลุงได้ไหม ไม่ได้
เดี๋ยวเขาส่งเอง
ร้อยร้อยร้อยหนึ่งได้เท่านี้อ่ะ ห้าอันให้ห้าอันอันละยี่สิบบาท
พี่โน่จ๋าไหนๆพี่โน่มาแล้วไหนๆพี่โน่มาแล้วนะ
สุดยอดเลย
พี่โน่มาแล้วขอบ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณ
จะทำอะไรอีกจะทำอะไรอีก
อยากได้อะไร
ขอบคุณขอบคุณ
มาแกะแกะ พอนั่งลงก็โอเค
สงสัยจะถูกชะตาสงสัยแกจะถูกชะตากับผม เพราะว่าปกติไม่ขายไม่ขายถูกอย่างนี้อ่านี่ร้อยหนึ่งได้ห้าชิ้น
การห่อไม่ใช่เรื่องง่ายพี่โน่มาดูกันไหมแล้วสอนให้สาวๆห่อนิดนึง
ได้ได้ได้
ได้มามามา
โอ้นี่ดูดูนะครับขนมโบราณแล้วผมชอบห่อเล็กๆ
อย่าไปจับอย่าไปจับอย่าแกะลูกไป
ไอ้ที่ขายที่ขายกันเนี่ยข้าวต้มผัดข้าวต้มแล้วว่าเขาเรียกข้าวต้มมัดอ่ะ
ครับผม
มันจะห่อใหญ่ไงห่อใหญ่มันห่อง่ายห่อเล็กเนี่ยห่อยาก
คนที่ห่อเล็กแล้วไปห่อใหญ่ได้แต่ถ้าคนห่อใหญ่
ห่อใหญ่มาห่อเล็กไม่ได้
พี่สุเจอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เนี่ยห่อเล็กมันจะยากกว่าครับ
อันนี้ยังผัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ผัดกับอะไรครับผัดกับอะไรครับ
มีกะทิ
มีกะทิ
น้ำตาล
น้ำตาลเกลือ
แล้วก็ใบเตย
ใบเตยอยู่ที่สูตรของใครสูตรใครสูตรมันนะฮะปรุง
อันนี้มันเป็นหน้าอันนี้เป็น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 ไส้อันนี้เป็นตัวตัวห่ออันนี้เป็นไส้รอง
ไหน
เอาหน้ามันน่ะห่อ เอาปลายนิ่มมาทางปลายแข็ง
ปลายนิ่มไป
แล้วเอาปลายแข็งมาทางปลายนิ่ม
สับกันสับกัน
เห็นไหมต้องมีเทคนิคนะ
แล้วก็ต้องห่อให้ไวถ้าไม่ไวมันจะแตก ต้องห่อให้ไว
ปั๊บปั๊บ
มันจะได้ไม่แตก มันก็จะเป็นข้าวต้ม
แล้วก็เอาไปแล้วเอาไป
นึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบข้างล่างเนี่ยถ้ายกดูแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้
แล้วค่อยเอามาจัด
ดูเอามาให้ดู
แล้วค่อยเอามาจัด
ก่อน
มาแกะไม้กวาด
ลุงเนจะขายอีกอีกกี่ปี
ไม่เกินสองสามปีผมก็คงไปไม่ไหวแล้ว มันคงไปไม่ไหวแล้วล่ะไม่อีกไม่เกินสองสามปีผมก็อยากหาอย่างอื่นทำ อย่างเช่น หารถพ่วงสักคันหนึ่งไปขายบะหมี่ แต่ว่าถ้าเขามีออเดอร์ที่ไม่ต้องออกไปขายมีคนสั่งมา ก็โอเคอยู่
ใบตองผิดด้าน
ใบตองผิดด้านตั้งแต่อันแรกแล้ว
ไปอันแรกถูกแล้วแต่อันนี้อันนี้
กลับด้านอ่อนไป
ใช่ใช่
อ่อนไปแข็งแข็งไปอ่อนเป็นเป็นแบบ แล้วก็ถอดถุงพลาสติกออก ถอดถุงพลาสติกออก แล้วก็ใส่
ไม่เล็งไหนเลยเล็งคนเตะแตกข้าวต้มมัดอย่างเดียว เฮ้ยทำไมทำไมของพี่แหม่มเยอะกว่าของพี่อะยี่สิบเอง
พอแล้วลูก
โอ้โหของพี่แหม่มเยอะกว่าของพี่อีก โอ้
เห็นหยิบเงินไม่ได้เลยอ่ะ
หยิบขนมปุ๊บมาเลย
ถุงถือถุงพลาสติกเลย
เลี้ยง
เลี้ยง
อ๋อเลี้ยงให้สวยเลี้ยงให้สวย
สวย
ลุงเดี๋ยวกัน
เป็นไงสาวๆห่อยากไหมจ๊ะ
ยากมาก
ของไฮห่อสวย
ก็เห็นแม่ห่อบ่อย
แต่ถ้าจะให้สวยกว่านี้ก็ต้องเก็บปลายหน่อยใช่ไหม
พี่โน่ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เห็นคุณลุงเขาเลี้ยงลูกแล้วเนี่ย
คืออันนี้อันนี้มันเป็นหน้าที่ไงความรับผิดชอบต่อครอบครัว ซึ่งผู้ชายควรจะมีที่สุดเราก็เป็นคนทำให้เขามีมีเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วจะไม่ดูแลเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหม ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา
ใช่ทำขนม
เราเราไม่ทำดีได้ขนาดนี้นะ
ใช่ผมทำดีไม่ได้ขนาดนี้หรอกถ้าไม่มีลูกนะผมไม่ได้ดีขนาดนี้หรอก
ต้องขอขอบคุณแกะนะคะไม่รู้ว่าแกะจะเข้าใจ
เข้าใจ
น้อยแค่ไหนแกะจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่ง คือลุงเนกกลับมาอยู่ในโลกที่มีแสงสว่างเหนื่อยสายตัวแทบขาดยังไงก็ตามแต่ขอให้ลุงเนกเชื่อไว้เถอะว่าลุงเนกยืนอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างไม่กลับไปนั้นอีกหนูเป็นกำลังใจให้ขอให้ทั้งคู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปอีกนานแสนนาน
หนูขอให้ลุงเนกเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้ลุงเนกสุขภาพแข็งแรง
นะดูเขาจะได้ดู
ยังให้ลุงเนกทำ
ห้าสิบห้าเอง
ลุงเนกจ๋าทำต่อไปยังทำต่อไปแค่เราอาจจะเปลี่ยนไม่ออกตลอนแล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าท่านไหนสนใจหรือว่าร้านหรือว่าแหล่งที่จะอยากจะรับขนมเยอะๆหรือที่ไหนก็ตามห้องประชุมหรืออะไรก็ตาม
เลี้ยงอย่างงานเลี้ยง
อยากจะรับกันเป็นระยะยาวๆก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเพราะว่าอีกหน่อยลุงก็จะไม่ต้องออกเดินทางแค่นั้นเอง
ถือว่าช่วยหลานด้วย
ใช่
นะช่วยน้องแกะของเราด้วย
สู้ค่ะลุงเนกสู้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แกะค่ะขอบคุณน้องแกะค่ะ
แม่เขาไม่ได้ซื้อแล้วแกะนั่งลูกนะ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรา
คุณพ่อมาแล้วคุณพ่อมาแล้ว
นิดนึงเดี๋ยวข่าวว่าแอบเลี้ยงเด็กไว้เพียบแถมส่งเสียอีกต่างหากเดี๋ยวมาช่วยกันนะคะสักครู่ค่ะ
คุณพ่อคุณลูกสู้ชีวิตน่าเอ็นดูเนาะ
ครับผมน่ารักมากๆต้องเป็นกำลังใจเนี่ยถ้าใครเห็นก็ไปช่วยๆเขาหน่อย
ช่วยกัน
อุดหนุนกันหน่อย
แต่อันนี้ตัวพ่อแห่งวงการ
นี่ก็ใจดีเหมือนกัน
มีลูกเล็กเด็กแดงแปะไว้ที่ไหนบ้างพูดมา
คือจริงๆอะเหรอเยอะมีเยอะส่งเสียให้เรียนหนังสือให้ทุนการศึกษาเป็นเป็นหลักสำหรับคนที่เดือดร้อนเรื่องอยากเรียนแต่ไม่มี เงินเรียนไม่มีโอกาส
บางทีคนที่มาร้องเพลงเงี้ยเป็นเด็กแบบมาจากต่างจังหวัดแต่ลำบากยากจนเด็ก
คือพ่อเพิ่งเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยจังหวะมันจะเป็นโอกาสเลยแล้วเขาดูเขาลำบากมากเราก็บอกให้หลังใหม่ว่ามานี่ต่อจากนี้ไปค่าเทอมมาเบิกจากพี่หมด
อืม
คืออย่างเงี้ยคือมันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยเราเราเป็นคนเห็นไม่ได้แค่ตรงนี้นิดเดียวเราส่งเขาอีกหน่อยเนี่ย
support เด็กเลยเนาะ
เขาข้ามสะพานไปอีกฝั่งแล้ว
ใช่
แล้วจากนั้นเขาไปหากินอะไรของเขาเองได้ไง
โอ
จริงๆมั้น
คุณพ่อจะร้องไห้
ใช่ใช่มันทนดูไม่ได้
<laughs> จริงๆเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าแบ่งปันเนาะ
เด็กที่ผมส่งเนี่ยแปลกอย่างส่วนใหญ่พอส่งไปได้สักพัก เขาจะมีความกระตือรือร้นในการหาทุนเอง
อืม
จะไม่ค่อยมามาเบียดเบียนกันไม่ค่อยมา
ทุกคนเคยเจอหน้าพี่โน่ไหมคะ
เจอหมดครับเจอหมดทุกคน
แล้วเขาไม่ตกใจเหรอคะว่าคุณพ่อทำไมอยู่ยงคงกระพันมาก
เขาก็เขาก็พูดอยู่ตลอดเวุลา
คุณพ่อไม่แก่ค ณพ่อไม่แก่ลงเลยครับอะไรเงี้ย
หนูว่าอาจจะเป็นเพราะ
ไอ้ไอ้ไม่แก่เนี่ยมีเขาบอกว่าดีขึ้น
พี่โน่จิตใจดีอ่ะหนูว่ามันเลยดีมาจากข้างในด้วยหรือเปล่า
จิตใจดีเป็นคนไม่เครียดด้วย
อย่างที่บอกอ่ะกินอาหารดีพักผ่อนให้ดี ดูแลตัวเองให้ดีนะจิตใจสบายอันเนี้ยอันนี้มันช่วยได้เยอะแต่การดูแลเท่านี้มันไม่พอบางทีมันก็ต้องใช้ทั้งภายในและก็ภายนอกเสริมเข้าไป
อ่า แต่หนูได้ยินมาว่ามีอยู่ช่วงนึงมั้งคุณพ่อไปดูแลบ้านใช่ไหมแล้วไปปลูกต้นไม้ตากดงตากแดด
ต้นมงต้นไม้อย่างเดียวตากแดดมาพังยับเหมือนกันเพราะเราก็มั่นใจว่าเออเราดีไม่เป็นไรแล้วก็อายุขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องดูแลตัวเองหรอกการไม่ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยมันก็แค่เกิดริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นบนหน้าผากใต้ตานี่เริ่มเป็นบวมๆนะฮะ
มีผัก อื ม ลองลองหน้าผากเนาะ อืม
โหนกเนี่ยโดนแดดเผาจนมันเป็นเหมือนกับฝ้าแดดร่องปากร่องอะไรมันจะชัด
ฝ้าป่ะ
ผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็เลยตามเลยทำไมพี่โน่ถึงกลับมาที่จะดูแลตัวเอง
มากแล้วมันย่น โดนทักครับหนูแม่อุ๊ยตัวจริงไม่เห็นหล่อเลย
ไม่เหมือนใน tv เลย
กลับมาดูตัวเองนะก็ไปซื้อครีมแพงๆจากต่างประเทศมาใช้ปรากฏ
เคาน์เตอร์แบรนด์
ปรากฏว่าหน้ามันมันยิ่งขึ้น
โอ้ยเหรอ
แล้วเป็นผดอาจจะเพราะว่าเราแพ้คนเดียวนะคนอื่นผมไม่รู้อาจจะใช้ดีก็เรื่องของคุณจนกระทั่งผมมาเจอน้องเปิ้ลภรดีน้อง งงมากว่าเฮ้ยเปิ้ลตอนแกท้องอ่ะ
แกเยินมากพังพังพัง
แล้วคลอดลูกแกเยินมากเหมือนการพังรูขุมขนขยายอะไรทุกอย่างหน้าแบบผิวพรรณดูกร้านหมดเลย
อืม
ก็ถามบอกเปิ้ลไปทำอะไรกับหน้ามาไปหาหมอที่ไหนพาพี่ไปหาด้วยเปิ้ลบอกเปิ้ลไม่ได้หาหมอเปิ้ลใช้ไตรลาจีน่าเขาก็เอากระปุกมาให้ดูแล้วบอกซื้อได้ที่ไหนก็บอกว่าโทรไปสั่งที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสั่งมาวันแรกนะก่อนนอนทาไตรลาจีน่าเนี่ย เนื้อเซรั่มก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรายังคิดว่ามันจะมัน
เพราะมันเข้มข้นเนอะ
เข้มข้นมากเนี่ยผมตะควักมาซะเยอะเลย เนี่ย
ดูท่าผู้ชายทาครีมนะ
เนี่ย
เฮ้ยพี่พี่
เนี่ย
ดูไม่ได้จริง
ทาอย่างเงี้ย
พี่พี่โน่ลองเปิดฝาใหม่แล้วพี่ลองใช้นิ้วเนี่ยนิ้วกลางอะแตะครีมที่อย่างเงี้ยเออลองทำลองทำแบบผู้หญิงนะ
เออเออเออลองทำนี่แหละผู้หญิงอ่ะผู้หญิง
เห็นผู้ชายจ้วงครีมแล้วทนไม่ไหว
ทาเสร็จ
ยังไม่เข็ด
ออกมากินน้ำก่อนนอนเดินกลับเข้าไปในห้องแตะหน้าตัวเอง เฮ้ยทาครีมหรือยังวะทาเซรั่มหรือยังวะ
ทำไมอะทำไมอะ
มันซึม
มันซึมไปหมดเลย
อ๋
มันซึม
มันอาจจะเป็นเพราะหน้าเราขาดการบำรุงมานานอะไรก็แล้วแต่
อ
มัน
นี่นี่ไปหมดละในมือผมก็ไปหมดละเข้าไปหมดละ
มันซึม
ที่หนุ่มแบบแปลกใจมากพี่โน่คือพี่ตู่นันทิดา
นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์เลย
เป็นพรีเซนเตอร์หลักเลยอะ
พี่ตู่ใช้แล้วอันนี้นะต้องทดลองเองจริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไง
เห็นพี่แบบพี่ส่งไป
สองอาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักเลยไปทำอะไรกับหน้ามาไปหาหมอที่ไหนไปฉีดอะไรมาทำไมรูขุมขนมันดีขึ้น
อ่า
แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยไม่กินรองพื้นหมายความว่าไม่เปลืองรองพื้น
อืม
อันนี้คือบอกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจแล้วทำไมสองอาทิตย์มีคนทักเราว่าดีเร็วขนาดนี้ก็ส่งไปให้เพื่อนตรวจที่แลบเพราะพี่กลัวมีสเตียรอยด์มีประหลอดเดี๋ยวหน้าพังในอนาคตคือมันดีเร็วแต่เดี๋ยวมันจะพังในอนาคตปรากฏว่าเขาไม่มีบอกไม่มีสารอันตรายใดๆโน่ใช้ได้เลยผมก็เลยใช้อันนั้นมาตลอดที่ผมแนะนำไปนะครับไม่ค่อยมีคนแพ้แล้วยิ่งเพื่อนผมที่เป็นข้าราชการทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายตอนนี้ใช้กันหมดแทบทุกคนเลยทุกคนไม่มีบ่นเลยนะครับแต่ข้อเสียของเพื่อนๆคือจะให้ผมน่ะเป็นคนเข้าไปซื้อที่บริษัทแล้วไปส่ง
จะได้คุณผู้ชมค่ะมันไม่ได้ยุ่งยากเลยคุณแค่กด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือถ้าใครสะดวกนะครับ add ไลน์ของเรามานะครับที่ แอทไทรลาจีน่ามี at sign ด้วยนะครับ at sign ไทรลาจีน่า
โปรวันนี้มีอะไร
โปรเตรียมนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมสองกระปุกพกพาแถมหนึ่งกันแดดและหนึ่งโฟมล้างหน้าครบทุกผลิตภัณฑ์ของไตรลาจีน่าปกติ แปดพันสองร้อย บาทวันนี้เอาไป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใช้กันอ้วกแตกอ้วกแตนสามเดือนครับ
ห้าชิ้นเลยนะ
ห้าชิ้นเนี่ยใช้ประมาณสามเดือนพกพานี่ขึ้นเครื่องได้เลยสบายๆไม่ต้องลังเลกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดปกติมาทีสามสิบสาย
ค่ะวันนี้ล่ะ
อย่างนี้มาแล้วผมโดนด่าทุกทีว่าโทรไม่ทัน
ก็นั่นน่ะสิ
เอาสิบนาทีตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมไม่จำกัดสิทธิ์ โทรเข้ามาเลยคนหนึ่งจะเอาไปกี่กระปุกกี่กี่ชุดเอาไปเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ไปครบทั้งห้าผลิตภัณฑ์ของเรา
กระปุกใหญ่
นะครับมีหนึ่งกระปุกใหญ่สองกระปุกเล็กหนึ่งครีมกันแดดแล้วก็หนึ่งโฟมล้างหน้าห้าชิ้นไปเลยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาได้เรื่อยๆตอนนี้เหลือประมาณ แปดเก้า นาทีโทรเข้ามาไม่มีตังค์วันนี้ไม่เป็นไรโทรมาบอกว่าเดี๋ยวไปส่งสิ้นเดือนเพราะเขาส่งให้ฟรีถึงบ้านอยู่แล้ว
จองสิทธิ์ได้
จองสิทธิ์ไงจองสิทธิ์กันไว้เลย
จองสิทธิ์ได้ใช้บัตรเครดิตได้คุณผู้ชมเก็บเงินปลายทางได้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ดูพี่หมูดีหลกเป็นหลัก อันนี้แก่กว่าผมเกือบสิบปีเก้าปี
หัวใจจะละลาย
หล่อเป๊ะมนัดดาคนนี้ของไม่ดีไม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ปุ้ยปุ้ยนี่เมื่อก่อนผิวไม่ได้สวยขนาดนี้ปัจจุบันนี้กริบมากดูดีขึ้นเยอะมากโทรมาหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สิบนาทีนี้เท่านั้นนะครับที่ไม่จำกัดสิทธิ์เลยซื้อหนึ่งเซรั่มแถมสองเซรั่มพกพาแถมหนึ่งกันแดดและก็หนึ่งโฟมห้าชิ้นนี้นะครับในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นห้าชิ้นเนี่ยใช้ประมาณสามเดือนโทรเข้ามาไม่มีตังค์วันนี้ไม่เป็นไรโทรมาบอกว่าเดี๋ยวไปส่งสิ้นเดือนเพราะเขาส่งให้ฟรีถึงบ้านอยู่แล้ว
จองสิทธิ์ได้
จองสิทธิ์ไงจองสิทธิ์กันไว้เลยโทรก่อนได้ก่อนหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจะหมดเวลาแล้วนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่โน่ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันที่มาทุกครั้งสนุกทุกครั้งแล้วก็อิ่มทุกครั้งขอบคุณ
ผมอิ่มนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมอิ่ม
อ่ะคำคมของเราในวันนี้นะคะ
คำคมของเราวันนี้นะคะ
อ่ะรู้ว่าทำดี
รู้ว่าทำดีแล้วได้ดี แต่ถ้าทำงานฟรีๆหนูว่าต้องทำเองเถอะค่ะคุณแม่
วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ